นี่ก็คือ
สำรับ
สำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการ
สำรับ
เมนี้
มื้อนี้
นี้
เรอา
React อ่าพี่ชื่อวิว
พี่ชื่อปี
เออ
พี่ชื่ออิงฟ้า
เออ
ไม่ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะสำหรับติ่งนะคะจะมา Reaction เป็น Official เอ็ม วี อ่า Official เอ็ม
อ่า
วี เพลงดอกไม้ที่
ดอกไม้
ที่รอ
รอฝน
รอฝน
ฝน
Spring นะฮะ
Spring
การพบกันระหว่าง The Toy
ระ กับ
ระหว่างพี่ทอย
นนทนนท์
นนทนนท์ว้าว
คือพี่ทอยเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลใช่ปะ
อ่า
อ่า
แล้วอยู่ดีๆเว้ยวันหนึ่งเขาลง
ใช่
story เป็นดอกกุหลาบโรย
เออ
ฉันก็แบบเฮ้ยพี่ทอย
อ่า
ดอกไม้ที่รอฝน
เป็นอะไร เขาเศร้าหรอจนกระทั่งสิ่งนี้เกิดขึ้นอ๋อ
สปริงสปริงเออ
spoil ไปดู
แค่
เซ
ไม่เป็นไรนะคะทุกคนอริสาเป็นติ่งพี่ถอย
ป้าย
โอเคสาวบนี่
ว้าย
จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันปลูก
ว้ายเพลงเศร้าเหรอ โอ้ตายตาย
โทนแดงเวอร์
มันกับเธอ
โอ้โหปลูกด้วยกันเลยเหรอ
เมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลอย่างดีในทุกวัน
ความรักไง อุ้ยกุหลาบโรยอ๋อ
แต่มันจะสวยเป็นพิเศษเมื่อตอนที่ฝนพรำ
โอ้เสียงเขาก็เป็นเดอะทอยจริง
คิดถึงว่ะเสียง
จำได้ไหมอะไร
ดนตรียังเป็นแบบทอย
จริง
ที่เราชอบทำด้วยกัน
โอ้ยแล้วนนทนนท์จะมาร้องมูดนี้โอ้
เมื่อวันที่เธออยู่กับ
my god
เซ็กซี่เลย
ฉันฉันยังทำแบบเดิมในทุก
ใครไผ่เนาะนางเอกนะ
วันแต่มันไม่
ผู้ใด
ใคร
เห็นมีความสุข
พี่หิน
เหมือนออกแบบเลย
อ๋อเหมือนออกแบบจริง
เมื่อเราต้องไกลกันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียง
มึงหล่อมาก
ภาพเธอในนั้
โอ้โหโคตรหล่อ
น ได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้
โอ้
งมีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกดีหรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งบน
อุ้ยคิดถึงพี่ดอยอ่ะ
แกมันลงตัวจังเลยวะ
ฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานเป็นชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอเขามีแต่เธอย้ำกันและ
ว้าว แกเสียงมันเข้ากันมากไงดีวะ
อะไรของไม่ทำ
กันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนที่นี้ที่รอเธอ
จะร้องไห้แล้ว แม่งเจาะเข้าไปกลางใจเลย
Wake up in the morning ก็เป็นแบบเดิมในทุกเช้าใช้ชีวิตอีกวันและอีกวันไป
อุ้ยธนนท์หล่อมากเลยอ่ะ
มากเลยอ่ะ
ด้วยความเหงาคิดถึงแค่แค่เพียงในเรื่องราวแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นบ้างหรือเปล่า
เห็นแก้ม
Maybe I don't wanna know อยู่ที่ไหนก็แค่ในบางเวลาที่ฉันได้กลิ่นดอกไม้มองวันยังเขาเธอว่าเธอยังอยู่
เออ นี่สิเดอะทอย
เจอจริง
ทางซ้ายจะได้สำนึกบอกว่าเธอไม่ไปไหน
เออ
มีทอย ห้าคนกับทอยห้าขวบ
Every time I think about you
ห้าขวบตลอด
ฉันทรมานแบบที่เธอไม่เคยรู้
ห้าขวบอะไรเกรงใจต้มหู
ฝันฉันก็ซ้ำๆทุก
สวย
อุ้ย
ไม่ถึง
วัน
แชนเดเลีย
นนทนนท์
มีเพียง
ดูเป็นอันนี้เนาะเป็นแบบ
ภาพเธอในนั้
แอนนนทนนท์ด้วย
แสงไฟ
นได้แค่รอ และรอวันที่ดอกไม้จะบาน
แต่แบบดูจากข้างๆก็น่าจะออกแบบนะ
เหมือนอยู่นะ
มีความออกแบบ
อุ้ย
จะได้เห็นแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นเอ้ยใช่ไหมเอ้ยมันเป็น
เอ้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
แบบ
ว้าวเป็นลุก
โอ้ my god น่ารักจังเลยอ่ะ
ที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันรอนานทุกนาทีมันนาน
เข้าใจแล้วเวลามีคนมองหน้ากัน แล้วทำไมแก้วแตกหรอ
หล่อ
เขามีแต่เธอยามคืนและ
กระจกแตก
โอ้โห
ฝันทุกมาและกัน เมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝน
สวย
ก็เหมือนคนที่นี้ที่รอ
พี่ทนอยากขมวดคิ้วหรอ
โอ้
แล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้า
โอ้ยแต่หุ่นไม่มา
ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์
และคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานดังชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอ้เขามีแต่เธอยามคืนและฝันทนมาเหลือ
แบบ โอ
เด็กผู้ชายที่อกหักทำไมมันหล่อขนาดนี้
เกิน เมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะ
นั่นดิ
ดีนะเขาไม่เว้นมุกให้ดู
กลับมาวันที่ได้อยู่
อ่า
ทุกคนดูไว้นะ
ข้างกันไม้ที่รอฝน
มันโอกาสไม่ได้เยอะนะเว้ยที่เขาจะถอดแว่นนะ
ก็เหมือนคนที่นี้ที่รอเธอ
ที่เขาจะเปิดผมอ่ะไม่ได้เยอะนะ
เออไม่ได้เยอะนะที่พี่ทอยโห
อุ้ย
โหแกเพลงมันแบบ
แต่ symbolic มันเยอะเนาะ มีหิน มีแบบแสง
ดอกไม้สีแดง
แสงสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยเออมีดอกสีแดงมี chandelier
ดอก กุหลาบ เราไม่มีทางรู้ว่าเขาคือไม่รู้
จริง
เขาไม่ได้ทำมาให้รู้ค่ะ เขาให้ทำมาเป็นมูดเฉย
ไม่มันคือแบบว่าคิดถึงเนี่ย
อาจจะแค่คล้าย อืม
อุ๊ย
อุ้ย
ๆดอกไม้ที่เปลี่ยนสี
ค่อยๆแบบแก่
ร่วงโรย
อ่ะ
สปริง
อุ้ยเพอมากเลยอ่ะ
เนาะ
เป็นการร่วมงานกันของ What the Duck และ Love Is
แก
แก
เขาวนมาเจอกันแล้วมันแบบ
มันดีมากเลยอ่ะ
ไอ้บ้าไม่เคยคิดว่าเดอะทอยกับนนทนนท์ร้องเพลงด้วยกันจะออกมาแบบแบบเนี้ย
โหเคลือบทอง โปรดิวเซอร์
เป็นการทำงานของ
พี่แอมเหรอ พี่แอมอัจฉริยะ
มีพี่แอมนะคะแล้วก็มีเดอะทอยแล้วก็มีพี่มาร์ค
แล้วก็มีเดอะทอยด้วย
เดอะทอยเหมาหมดเลยมึงดูดิชื่อ
โอ้ย
อุ้ยการทำเพลงของเดอะทอยและมาร์กอะ
รู้ป่ะ ใช่
คิดถึง
แล้วคือ คือ mood เนี่ยของพี่ทอยอะคิดถึงมากๆเพราะว่ามันจะเป็น mood คล้ายๆกับขอโทษ เพลงนั้นอะ
ใช่
เออเออเออ
เออเพราะว่ามันจะมียุคหนึ่งที่พี่ทอยอินร็อก แล้วเขาก็จะไปแบบสายแบบลีกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม สายกีตา ร์ เอออุ๊ยอันนี้มีแต่แนวเพลงที่
เออ อันนี้คือเป็น
คือทุกรู้จักรู้จักคอปเตอร์ไหม
อ่ะ
คอปเตอร์ของ Box Music
ของบ็อกซ์
อ๋อรู้จักรู้จัก
อูเพลงเพลงก็แนวนี้เหมือนกัน
นี้ที่ออกมาปุ๊บอะฟังแล้วนึกถึงหน้าเดอะทอยอะโคตรเดอะทอยเลยแบบโอ้เดอะทอยอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นสไตล์พี่ทอยจริง
คือฉันรู้สึกว่าสไตล์ของเพลงเนี้ย ผสมทั้งนนท์แล้วก็
พอเป็นท่อนเดอะทอยก็จะเป็นพี่
ใช่
ๆใช
ทอย
เออรู้สึกว่าตอน่ที่ท่อนแบบว่าเปิดท่อนเดอะ
พอเป็นท่อนนนท์ก็เป็นนนท์
ใช่
ทอยมาปุ๊บแล้วคิดว่าเฮ้ยแล้วนนท์จะมาร้องดิวเดอะทอยเหรอวะพอเปิดนนท์มา
อืม
อืม
ปึ้งแบบเอ้า
มันก็
เอาก็นนท์
นนท์
เพราะด้วยความที่ด้วยความที่เสียงอะเป็น
คือมันเป็นนนท์มาก
อืม
เอกลักษณ์
ใช่
มันก็เลยไม่มีทางเหมือนกัน
ด้วยทั้งคู่
มันไม่มันไม่
เลย
เออ
ทับกันเลยเว้ยแต่ว่ามัน่เป็นการไม่ทับกันที่โอ้เข้ากันดี
ใช ที่เข้ากัน
ลงตัว
มากเลยอะ
มาก
สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นแล้วตอนดูเจ็บนนท์
เจ็บ
จริง
เพราะ
นนท์
ใช
ว่ารู้สึกว่าอ้าว่พอเธอร้องก็เป็นเพลงเธอ
เออ แต่ว่า
เออ
พอเออ
อันนั้นมันเป็นเพลงของคนคนของของเออของสอง
ของเป็นสองคนเออ
อันนี้เป็นการทำใหม่
คนแต่อันเนี้ยมันเป็นเพลงที่เขาแต่งมาเพื่อ ร้องด้วยกัน
เป็น featuring กันเออ
เสียงเสียง
เออ
เออ
ลบท่อนนั้นของพี่นนท์อะแบบจริง
ตั้งแต่ท่อนแรกที่พี่พี่นนท์
พี่นนท์
ขึ้นมา
เออ
ฉันอึ้ง
เออ
จริง
เหมือนกัน ฉันแบบ
ฉันแบบ
มันเปลี่ยนไปเลยเว้ย
มันแบบ
มูดเมื่อมูดอันแรกอะ
คือสูงมากคือด้วยความปกติพี่ทอยเขาจะเสียงสูงอยู่แล้วนึกออกปะ
อ่
ใช่เขาเป็นเสียง
เออแล้วก็
าเป็น
โลก
เออ
เสียงโลก
แล้วพอพี่นนท์ขึ้นเสียงสูงมาโอ้โห นี่คือ
โหแต่ลงตัวมาก
ขนลุกอะ
จริงแต่สิ่งที่ดีใจมาก
เลยอะ
คือสามารถแรปตามได้อยู่
คือการแรป
ขอบคุณมาก
เป็นท่อน
ของ
มีมีแรปแบบเมื่อก่อนมันจะมีแรปเวอร์ชันที่แบบ
เออ
ไม่ได้ไม่แรปตามไม่ได้
เออ
หน้าหน้าหนาวที่แล้วอะไรประมาณนี้หรือ
เอ
อันนั้นไม่ได้เลย ไม่เคย
ว่า
อ
ร้องได้
อะไรนะฤดูฤดูฝนหรือว่าเพลงอะไรนะเออ
เอออันนี้คือแบบขอบคุณมากนะคะที่ไว้ชีวิตชาว
เออ
cover ทั้งหลาย
เออ
อันนี้คือยังยังพอแรปแรปตามได้อยู่ แต่ออกมาดีมากเลยอ่ะ
เป็นเพลงเศร้าแหละ
เพลงคิดถึง
ใช่เป็น
เออเพลงแบบเพลงแบบ
คิดถึงแฟนเก่า
คิดถึง
ว่า
รอแฟนเก่า
ซึมซึมหน่อยแบบว่ามีความซึมซึม่
ใช
ฉันรู้สึกว่ามัน
เนื้อเพลง
อ่ะคือไม่รู้ว่าส่วนตัวอาจจะไม่ได้ตีตีความว่าเป็นแฟนเก่า
หรอ
คือเหมือนเราเราแค่รอใครสักคนหนึ่ง
ใช
อ่า
เฉยๆ
่
รอ
แต่น่ะพอฟังเพลงเนี้ยมองตีความไปตรงถึงเพื่อนที่ห่างกันไกลเฉยๆอะ
อื
เออ
ม
มันก็สามารถใช้ได้บริ
ก็แค่รอ รอที่เธอวันที่เธอจะกลับมาหรือ
อืม
เพื่อนรักเงี้ย
หรือไปอีกเวนึงคือการแอบรักเพื่อนข้างเดียวก็ได้
อื
อืมสำหรับฉันนะ
เหมือนมันห่างออกไปแล้วอะไรอย่าง
ม
อืม
อืมก็สามารถตีความได้แ
เงี้ยเออ
ใช
ล้ว
อื
่
มันจริงๆอ่ะมันน่าจะขึ้นอยู่กับคนฟัง
ม อืม
ว่า
มัน
ใช่ว่ารู้สึกอะไร
ตอนนั้นสถานการณ์ของคนฟัง
เขาเขาเรียก
ว่ารู้สึกอะไร
อ่ะเป็นแบบไหน
ว่าคนฟัง relate แบบไหน
ใช
เออแต่แต่ไม่รู้เหมือนกัน่นะคือคือเพลงนี้ไม่ได้รู้สึกอกหักอะไม่ได้รู้สึกแบบ
อืม
อืม
ฟังแล้วรู้สึกอกหัก
คือฉันไม่รู้สึกว่าอกหัก แต่ฉันรู้สึกว่าคิดถึง
อืม
ไม่ด้วยความดูอย่างชื่อเพลง
อืม
เออ
ดิดอกไม้ที่รอฝน
เออ
คือไม่มี
ฟัง
อืม
ฝนดอกไม้ก็โตได้
เราก็จะโตด้วยน้ำได้แหละแต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่ฝนมาฝนตกอ่ะ
ฝนตกอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะสวยกว่าเดิม
ชุ่มชื่นอืม
ส่วนส่วนตัวของของพี่นะรู้สึกว่าอันนี้แม่งเราแบบไม่มีจุดหมายอ่ะ
อืม อ่า
กูรอจนกูโรยมันก็ยังไม่กลับมา
ก็ดอกไม้เก่าอ่ะ
เหี่ยวแล้วอะ
เหี่ยวเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
เออเป็นดำเลยอะเมื่อกี้
ก็ดอกไม้ที่รอฝนน่ะเนาะ
เออ
แล้วด้วยความที่ เอ็ม วี เขาทำมาวันมันเหมือนมันดูแตกสลายเนาะแบบ
อืมใช
เออ
chandelier หรือ่ว่า
ชนาเรีย
หินที่โดนน้ำหรืออะไรเออกระจก
กระจกใดๆ
กับพง
เออ
อีก
เออ
กับน้ำกระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
เออ เออดอกไม้
ดูสั่นไหว
อืม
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 ดู
เพราะว่าแบบคลื่นของน้ำมันแบบ
มันน่าจะแทนความรู้สึกของเขาแหละ แบบว่า symbolic ในในใน
อืม
เอ็ม วี อ่ะ
ใช
อืม
มันแบบแต่ละอย่างมันดูแบบเปราะบาง
่
เปราะบางดูแตกสลายดูหวั่นไหว
ดูแบบ เออ
ปากกาพี่แอมก็ยังเป็นพี่แอมอยู่ดีอยู่วันลายปากกาเขาชัดอะแล้วสไตล์ของทั้งสองคนอะชัดมากแล้วแบบคือที่พี่ปีบอกคอปเตอร์อย่างเงี้ยคือมันอยู่ในเพลงเนี้ย
อืม
คอปเตอร์พี่มาร์ค
ทุกทุกคนที่ทำอะอยู่ในเพลงนี้หมดเลยอะรู้สึกว่า
อืม
รู้สึกแบบนั้นจริง
มาร์คคือคนที่ทำเพลงนั้นอ่ะเธอยังเป็น
กีตาร์ ใช
ๆใช่
อย่างเดิมอยู่หรือ
่ อยู่หรือ
อืม
เปล่าเออเป็นเป็นเขาทำกับพี่ทอยสมัยก่อน
เปล่า
ใช
แล้วอะไรเงี้ยเอ่อเป็นเพื่อนกันมานาน
คำว่าสมัยก่อน
ก็มานานจริง
เขาเป็นเพื่อนกันมานานจริง
อืม
ก็น่ะ
ๆหน้าหนาวที่แล้วอย่างเงี้ยลอง
ใช
search ดูมันจะหลายปี
ๆเออ่นานไหมล่ะ
เออ
มาก
โอ้ย
โอเค
อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ reaction เพลงดอกไม้ที่รอ
ๆดอกไม้ที่รอ
ที่รอฝน
ฝน
ฝน
Spring นะฮะ
Spring นะคะไปฟังกันได้นะคะที่
อ่า
เลวอ
Water Duck
What the Duck นะค
เตอร์ดาร์กนะฮะ
อ่า
อย่า
ะ
ก็ฝากไปด้วยนะคะ เพลงเพราะมาก คนเล่น เอ็ม วี ก็หล่อ
จริง
แบบ
อืม
กระแทกใจ
เออแต่
จริงๆ
จริง
มาเฉลยให้ดูหน่อยได้ปะ
กระจกแตกเพราะหล่อ
จริง ๆ เพราะว่า
บอม
เพราะว่าหล่อแบบไหลโดนจอ
หุยแป๊บนึงนะ ถ้าสมมติว่าเขา co กันอะ
ก็จบแต่
อาจจะมีอีกเพลง
มันจะมีฝั่งมันจะมีฝั่งของ Love Is ด้วยไหมอะเพราะว่าอันเนี้ยมัน้ดูเป็นสไตล์พี่ทอยหมายถึงว่า
เป็นไปได
เออ
ใช่เปิดมามันดูเป็น
มวลรวมแล้วมัน มันดูเป็นแบบ
อืม
ทอย
มันดูเป็นพี่ทอย
อุ๊ย
อืม
แล้วถ้าสมมติว่ามี
เป็นนนทนนท์ล่ะ ว้าวเวลาให้
เราก็จะมีโปรเจกต์อีกอันหนึ่งเนี้ยหรอ
ก็ไม่รู้เดาไว้
ถ้ามี
คืออาจจะมีอีกเพลง
โอเคค่ะ วันนี้สำหรับติ่งไปก่อนนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
ไลค์
กด
แชร์กด
แชร์
กด
subscribe แล้วก็กด
subscribe กระ
กระดิ
กระดิ่ง
ดิ่ง
่ง
มื้อหน้าสำหรับติ่งจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็รอติดตามชมนะจ๊ะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย